สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตโค้งนี่ก็คือตามภาพนี้เลยนะ อ่ามันโค้งยังไงตรงไหนนะครับกับเส้นชีวิตที่ได้รับการป้องกันนะครับก็คือเส้นฝั่งข้างมือนี้นะครับ อย่างภาพแรกเลยนะในภาพแรกก็คือนี่เส้นนี้นะครับ นี่เลยนะครับแนวของเส้นชีวิตอันนี้คือที่ผมเอา สีน้ำเงินลงไว้ให้ดูก่อนเนี่ยนะคือมันปกติ เส้นคมเส้นมาปกติดีเนี่ยพอมาถึงจุดนี้เนี่ย เราเว้นไว้เนี่ยเส้นมันจะเป็นจางๆเป็นบางๆนะเส้นเบลอๆเลยก็ขาดขาดเบลอๆมาเนี่ยจนมาถึงจุดนี้ ค่อยดีเนี่ยจุดนี้ค่อยเป็นเส้นชีวิตที่ชัดเจนขึ้นมา อ่านี่คือเส้นชีวิตตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะความโค้งคดนั้นเขาคือมาแบบนี้ แล้วก็โค้งแล้วก็แวบเข้ามาข้างในเนี่ยแวบเข้ามาข้างใน แล้วก็ออกมาอย่างนี้แล้วก็เส้นปะๆออกมาอีกทีหนึ่ง มันส่งผลแบบไหนในชีวิตเส้นชีวิตแบบนี้คือต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะถ้าสมมติว่าเส้นมันมาคมๆแบบนี้แบบดีๆที่สวย นะแบบแบบคมๆเนี่ยอาจจะโค้งอาจจะโค้งแต่ว่าเส้นมันคมอย่างนี้นะ คือด้านสุขภาพไม่เสีย ด้านสุขภาพเนี่ยก็แข็งแรงปกตินั่นแหละ เพราะเส้นมันมันชัดไงเส้นมันคมมันชัดเพียงแต่ว่าที่มันวกเข้ามาเนี่ย มันอาจจะ ติดติดสุขติดสะดวกสบายเข้ามาหน่อยถ้าเข้าเนินสุขมาแบบนี้นะ แต่เจ้าของมือนี้ มีอาชีพมีการงานประจำทีนี้นะมีอาชีพเป็นการงานประจำแต่เส้นชีวิตน่ะ มันแผ่วมันบางจุดนี้ตั้งแต่จุดนี้อายุประมาณสามสิบ นะบอกว่าตอนที่ดูครั้งแรกว่าประมาณสามสิบนี่คือช่วงปัญหาของชีวิตเลยนี่ จุดนี้เข้ามานี่สุขภาพไม่ดี นี่คือสุขภาพไม่ดีนี่แผ่วบางแผ่วบางมาถึงจุดนี้ จะหายไหมก็คือเนี่ยถ้าจะหายก็คือนี่แหละเส้นนี้ จุดนี้ลงมาเนี่ย ถึงจะเป็นปกติ ปัจจุบันอายุอยู่แถวๆนี้เนี่ยอยู่แถวๆนี้เนี่ยจุดตรงตรงที่เส้นมัน หายหายขาดขาดไปเนี่ยนะ
The Miracles of Numerology and Palm Readings.
สิ่งที่เป็นก็คือจะมีอาการปวดหัว ปวดบ่อยปวดมาเป็นสิบกว่าปีเลยแหละตั้งแต่อายุสามสิบลงมาเนี่ย ปวดมาเรื่อยๆรักษาก็ไม่หายกินยาก็แค่พ่อทุเลา นะพอทุเลาเนี่ย เจ้าของมือว่าถามว่ามันจะหายไหมอาการมันจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้นครับเพราะว่าเส้นข้างล่างมันชัดในเส้นข้างล่างเนี่ยมันชัดคือจุดนี้นะ ก็เหลืออีกประมาณสี่ห้าปีนั่นแหละส่วนจะพ้นจากจุดนี้ลงมานะ แล้วเส้นชีวิต มันชำรุดแผ่วบางเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง ปวดหัวหมดทุกคนหรือ ไม่ครับไม่ใช่เพราะมันมีจุดที่บอกว่าสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวก็คือจุดนี้ต่างหาก เนี่ยที่มันมีเส้นเชื่อมเข้าหากันเนี่ยเนี่ยตรงที่เป็นเกาะเนี่ย นี่แหละไอ้ที่ว่าปวดหัวมันเชื่อมเข้ามาหาตัวนี้เพียงแต่ว่าตัวนี้มันบอกว่า แนวสุขภาพจะไม่ดีนานนะ อ่า ต้องระวังการใช้ชีวิตหน่อยนะอย่างนี้นะ เนี่ยเส้นนี้นะครับเลยเป็นลักษณะด้านของสุขภาพไปซะมือนี้เพราะเส้นชีวิตแผ่วบางแล้วก็ขาดขาด ด้วยก็ นี่คือ ปัญหาด้านสุขภาพของเส้นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูมือนี้เนี่ยมือนี้นะ จะมีเส้นเป็นเป็นเส้นวาสนาเสริมชีวิตก็คือเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นวาสนาเสริมชีวิต มาแตะเข้าตัวนี้พอดี นี่คือแนวเส้นชีวิตในที่นี้นี่เป็นเส้นชีวิต นี่เส้นชีวิต อันนี้มาอยู่แถวนี้ เส้นชีวิตอีกเส้นหนึ่งมาแบบนี้ อันนี้มาสั้นแถวนี้เห็นไหมนี่นี่คือเส้นชีวิตอันนี้เส้นวาสนาเข้ามาเสริมมารับ จุดที่มันขาดเลยก็ได้ตัวนี้เข้ามาเสริมแล้วข้างในก็มีอีกเนี่ยเป็นเส้นคุ้มกัน เนี่ยได้เส้นคุ้มกันข้างในเนี่ยเนี่ยมันก็เลยมาเป็นตัวตัวเสริมเส้นชีวิตตัวนี้ซะทีนี้ เออจุดที่มันขาดเนี่ย แม้จะมีเส้นวิ่งมาตัดอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่ารอดปลอดภัยไม่มีอะไรเสียหายนะแล้วยังมีเส้นวาสนาข้างนอกอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมา มารับข้างนอกอีกทีหนึ่งเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เป็นตัวเข้ามาเสริมเส้นชีวิตที่มันเป็นเส้นขาดนี่คือแนวของเส้นชีวิตจุดนี้ มันเลยกลายเป็นว่า เข้ามาช่วยเข้ามาปกป้องคนที่มีเส้นชีวิตขาดแบบนี้ แล้วมีเส้นมาลองมารับ ทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้นะครับ สุขภาพดี นะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย อันนี้มาดูภาพนี้ผมขีดเอาไว้ให้ดูนะเห็นเปิดจะเห็นเส้นได้ชัดขึ้นนะครับว่า แนวของเส้นชีวิตเนี่ยมันไปยังไงเนี่ยเห็นไหมเส้นชีวิตขาด ในเส้นคุ้มกันมาซ้อนรับข้างใน ข้างนอกมีวาสนาเสริมชีวิตเข้ามา มาเสริมก็คือทำให้ชีวิตได้เข้มแข็งขึ้น เสริมการเงินเสริมการงานให้ดีขึ้น ยังมีตัวนี้เข้ามาเสริมอีกทีหนึ่ง เลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ มันเขาเท่ากับว่ามีลักษณะความรุ่งเรือง แต่ตัดเข้าที่ละลำบากแต่มือนี้ไม่บุ๋มไม่ลึกไม่เป็นแอ่งมากความลำบากมันก็ไม่ได้มาก แต่ปัญหาเยอะไหมก็ดูที่เส้นตัดปัญหาก็เยอะอยู่ นะเพราะเส้นมันตัดเยอะนะครับ แต่สิ่งที่อยากนำเสนอก็คือหมายความว่าชีวิตแต่ชีวิตคนนี้ก็คือเป็นเส้นชีวิตที่ ได้การคุ้มกันช่วยเหลือนะครับปลอดภัยอย่างนี้นะเรียกว่าเส้นชีวิตได้การ ป้องกันนะครับอ้าวยังไม่หมดครับยังไม่หมดลืมลืม เนี่ยมันยังมีเส้นชีวิตอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนี่ยก็คือเมื่อกี้มันมันเป็นเส้นชีวิตโค้ง โค้งสาย โค้งยาวๆใช่ไหมเป็นเส้นชีวิตโค้งยาว แต่นี่เป็นลักษณะเส้นโค้งในวงที่สั้นนะทีนี้นะ แต่มือนี้ก็มีความโค้งนะถ้าดูดีๆเนี่ยจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณแถวนี้เนี่ย คือมันเป็นเส้นชีวิตวิ่งมาจุดนี้แล้วก็มันมาหยุดแล้วก็มาขาดนั่นแหละแล้วก็มีลักษณะความโค้งเห็นไหมโค้งนิดนึงนะเนี่ยโค้งเข้าข้างในเนี่ย เนี่ยโค้งแล้วก็โค้งมาข้างนอก เนี่ยโค้งมาข้างนอก แต่ไฮไลท์อยู่จุดนี้เนี่ยอยู่บริเวณนี้ นะอยู่บริเวณนี้ อ่าเดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูว่ามันเป็นเส้นชีวิตแบบไหน
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เนี่ยครับสังเกตดูนะ เส้นมันเป็นลักษณะ โค้งนั่นแหละเนี่ยมันเป็นแบบไม่สมบูรณ์อ่ะนี่เห็นไหมเนี่ยมาแบบนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยสุขภาพเลยนะเนี่ย จุดนี้ก็อายุอีกหลายหลาย ยี่สิบปีนู่นแหละเพราะเจ้าของมืออายุแค่ ยังอายุสิบ สิบแปด สิบเก้าประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ จุดช่วงนี้ที่มันอยู่ก็ประมาณหลังสี่สิบเก้านั่นแหละนะ มันโค้งเห็นไหมมันโค้งหัก แต่มีปัญหาแน่ๆเส้นชีวิตแบบนี้นะ อาจจะเป็นด้านของสุขภาพก็ได้นะครับหรือชีวิตที่มาดีๆมาดีๆนี่มาเจอจุดนี้ก็คือปัญหาเลย เหมือนเราขับรถไปทางที่มันดีๆแล้วไปเจอทางโค้งแล้วก็ยังเป็นหลุมอีกนั่นแหละเป็นชีวิตที่ต้องระมัดระวังเมื่ออายุ หลังสี่สิบเก้า สำหรับมือนี้นะครับ เนี่ยใครที่มีเส้นชีวิตแบบโค้งเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็คือความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้น ทำให้ด้านสุขภาพชีวิตก็มีการพลิกผัน จากดีๆอยู่ก็มาเจอปัญหานั่นแหละนะครับก็คือ ในจุดที่เส้นชีวิตที่มันมีลักษณะโค้งส่ายนะครับ แต่ข้อดีของมือนี้ข้างในก็ได้ก็ได้เส้นนี้ได้เส้นคุ้มกันในข้างในเนี่ย เนี่ยก็ได้เส้นคุ้มกันอยู่เนี่ยนะ เนี่ยก็ได้เส้นคุ้มกันอยู่ มีสิ่งที่คอยช่วยเหลือเจ้าตัวอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเส้นตัวนี้ ครับก็มีประมาณนี้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยสำหรับ เส้นชีวิตที่มีลักษณะความโค้ง ความคด ความส่ายนะครับ